สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกันในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเส้นขนานและมุมภายนอกกับมุมภายใน เรื่องนี้เขามีทฤษฎีบทบอกว่าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งอยู่ เส้นตรงคู่นั้นขนานกัน ก็ต่อเมื่อมีมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมีขนาดเท่ากัน เดี๋ยวเราไปดูก่อนเขามีอยู่สองกรณี กรณีแรกเนี่ย ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง เส้นตรงคู่นั้นน่ะขนานกัน แล้วมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะมีขนาดเท่ากัน กรณีที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะบอกเราแค่ว่า ถ้าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกัน มุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดอ่ะมันจะมีขนาดเท่ากัน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง อ่ะเขาบอกมาแล้วว่า เส้นตรงสองเส้นเนี้ยขนานกัน ถ้าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกัน นั่นแปลว่า นั่นแปลว่า มุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัด ก็จะมีขนาดเท่ากันอ่ะ มันก็แสดงว่ามุมหนึ่งเท่ากับมุมสองนั่นเอง กรณีที่สองพิสูจน์ทางกลับก็คือ มีเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งอยู่ ถ้ามุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมันมีขนาดเท่ากัน แล้วเส้นตรงคู่นั้นจะขนานกัน บอกง่ายๆเลยก็คือกรณีที่สองเนี่ย ถ้ามุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมันเท่ากัน นั่นแสดงว่าเส้นตรงสองเส้นเนี้ยขนานกัน อ่ะไปดูก่อน เขาบอกว่าถ้ามุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมันมีขนาดเท่ากัน นั่นแปลว่ามุมหนึ่ง มันเท่ากับมุมสองอ่ะมุมหนึ่งเท่ากับมุมสองเมื่อมุมหนึ่งเท่ากับมุมสองนั่นแสดงว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกัน ก็จะสรุปได้ว่าเส้นตรง เค แอล ขนานกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น แค่นี้เอง ไป เราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบกัน เขากำหนดอะไรมาให้บ้าง กำหนดส่วนของเส้นตรง เอ บี อ่ะดูสัญลักษณ์เอาก็ได้กำหนดส่วนของเส้นตรง เอ บี ขนานกับส่วนของเส้นตรง ซี ดี นี่ไงสัญลักษณ์การขนาน แล้วมีมุม เอ บี อี อ่ะ เอ บี อี คือมุมหนึ่ง มีมุมหนึ่งเท่ากับมุม ซี ดี เอฟ ก็คือมุมสอง มีมุมหนึ่ง เท่ากับมุมสอง พิสูจน์ว่าส่วนของเส้นตรง บี อี ขนานกับส่วนของเส้นตรง ดี เอฟ หรือไม่ ไปเราไปพิสูจน์กัน อันดับแรก เราดูส่วนของเส้นตรง บี อี ที่เป็นเส้นตัดเส้นนี้ก่อนนะ ที่มันตัดเส้นขนาน เอ บี กับ ซี ดี อยู่อ่ะ ให้สังเกต ส่วนของเส้นตรง บี อี ที่ตัด ส่วนของเส้นตรง เอ บี ขนานกับส่วนของเส้นตรง ซี ดี อยู่ อ่ะ สังเกตดีๆ เมื่อสองเส้นนี้ขนานกัน ดังนั้นมันมีมุมที่หนึ่ง เป็นมุมภายใน ของเส้นตัดกับเส้นคู่ขนาน แล้วมันมีมุมสี่อ่ะ ดูมุมสี่ มุมสี่เป็นมุมภายนอกของเส้นตัดกับเส้นคู่ขนาน ถูกไหม หน้าตาแบบนี้สังเกตเห็นไหม มุมสี่กับมุมหนึ่งคล้ายสิ่งที่ครูพูดไปเมื่อกี้เลยคือ มุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัด อ่ะ ดังนั้น มุมหนึ่งเท่ากับมุมสี่ด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัด มันจะมีขนาดเท่ากัน ถ้าเป็นการพิสูจน์เราจะต้องใส่เหตุผลทุกครั้ง เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปดูเส้นที่เราต้องการบ้าง เส้นที่เราต้องการพิสูจน์เนี่ยมันคือ บี อี และ ดี เอฟ ว่ามันขนานกันไหม ทีนี้ โจทย์อ่ะเขาให้มาว่ามุมหนึ่งเท่ากับมุมสอง นั่นคือสิ่งที่โจทย์ให้มา ถ้ามุมหนึ่งเท่ากับมุมสี่แล้วมุมหนึ่งก็เท่ากับมุมสองด้วย ดังนั้นเนี่ยไอ้มุมสองของเราเนี่ย มันก็จะเท่ากับมุมสี่ด้วย ถูกปะเออ เพราะว่าหนึ่งเท่ากับสี่แล้วหนึ่งก็เท่ากับสองแปลว่าสองมันก็ต้องเท่ากับสี่ด้วยสิ ใช่ไหม เออ มันใช้สมบัติของการเท่ากัน สมบัติของการเท่ากันอยู่ในสมบัติข้อไหน การถ่ายทอด ถ้า A เท่ากับ B แล้ว B เท่ากับ C แล้ว A จะเท่ากับ C นะ อันนี้เป็นสมบัติการถ่ายทอด เราก็เขียนเลยว่ามันคือสมบัติการเท่ากัน สมบัติการสมบัติการเท่ากันคือหัวข้อใหญ่ อ่ะ เราสามารถเขียนได้เลย ดังนั้นเราก็จะสรุปได้แล้วว่า ดังนั้นส่วนของเส้นตรง บี อี ขนานกับส่วนของเส้นตรง ดี เอฟ ซึ่งมีมุมสองและมุมสี่เป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่มีขนาดเท่ากัน ตัวอย่างที่สองในหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบแสดงวิธีหาค่าของ x อ่ะ ในข้อนี้ไปดูก่อนนะว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์บอกว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกัน อ้าว นั่นมันแสดงว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกัน มุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดเนี่ย มันก็จะมีขนาดเท่ากันถูกไหม ดังนั้นครูจะจับสองมุมนี้เท่ากันเลย ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ เท่ากับ หกสิบ องศา ด้วยเหตุผลที่ว่ามุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นเราก็แก้สมการหาค่า x เลย สอง คูณอยู่กับ x ย้ายไปเป็นหาร ดังนั้นค่า x ของเราเท่ากับ สามสิบ องศา แค่นี้เอง เดี๋ยวไปดูข้อที่หนึ่ง แบบฝึกหัดที่สี่หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ข้อนี้เขาให้หาค่าของ m อ่ะ ในข้อนี้ครูขอมอบให้เป็นการบ้านของนักเรียน นักเรียนลองสังเกตดูดีๆ เส้นนี้เป็นเส้นตัด ตัดเส้นขนานอยู่ ตัดเส้นคู่ขนานอยู่สองเส้น ดังนั้นมุมภายนอก และมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมันก็จะมีขนาดเท่ากัน เราก็แค่จับสองมุมนี้มาเท่ากัน แล้วก็แก้สมการเพื่อหาค่า m แค่นี้เอง เดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองก็ให้หาค่า m เหมือนกัน ค่า m เนี่ยมันอยู่เส้นนี้ ส่วน สี่สิบ องศาเนี่ยมันอยู่ตรงมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาอยู่เส้นตัดอีกเส้นหนึ่ง หายังไงดีอะค่า m อ่ะ อันดับแรก ข้อนี้เราเห็นรูปนี้ไหม คล้ายสามเหลี่ยมเลย แปลว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีโอกาสใช้มุมภายในสามเหลี่ยมแน่เลย มุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เดี๋ยวมันจะต้องใช้เรื่องนี้แน่ๆเลยอะแต่มันจะใช้ยังไงดีอะไปดูก่อน เราจะหาค่าตรงนี้ยังไงเพื่อใช้ เพื่อใช้ความรู้เรื่องมุมภายในสามเหลี่ยมมาแก้ปัญหา มองดีๆ มุมนี้เป็นมุมภายนอก มุมนี้เป็นมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัด ถ้าเราหาได้ว่ามุมนี้เท่าไหร่ แปลว่าเราก็จะรู้มุมนี้ทันที แล้วเราจะหามุมนี้ยังไงอะอ้าว เราก็หามุมนี้เลยนี่ มุมนี้มันเป็นมุมตรงใช่ไหม มุมตรงมีขนาดเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา การที่จะได้มุมตรงนี้มา นั่นแปลว่าเราต้องเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไปลบมุมที่มีอยู่ ก็คือมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เมื่อเราลบกันแล้วก็จะได้ ได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ หกสิบ องศา นั่นแปลว่า มุมนี้ มีขนาด หกสิบ องศา อ้าว ดังนั้น มุมนี้ของเราก็จะมีขนาดเท่ากับ หกสิบ องศาเช่นเดียวกัน ทีนี้มันก็จะมองภาพออกแล้วว่าเราจะหาค่า m ยังไง ค่า m เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของมุมภายในสามเหลี่ยมถูกไหม เออ ดังนั้น ค่า m ของเรา มันจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ลบ หกสิบ องศา แล้วก็ลบ สี่สิบ องศา มันก็จะได้ว่า m เท่ากับ หกสิบ ลบ สี่สิบ ได้ ได้ลบ หนึ่งร้อย องศา ดังนั้นค่า m ของเราจะเท่ากับ แปดสิบ องศา จบแล้ว แค่นี้เอง ต่อไปข้อที่สองอ่ะข้อที่สอง สองจุดหนึ่งเนี่ย สองจุดหนึ่ง ขอมอบให้เป็นการบ้านของนักเรียน ข้อนี้เขาให้แสดงว่าส่วนของเส้นตรง พี คิว กับส่วนของเส้นตรง อาร์ เอส เนี่ยขนานกันหรือไม่ อ่ะ การที่มันจะขนานกันก็คือมุมภายนอกและมุมภายใน ที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัด มันจะต้องมีขนาดเท่ากันก่อน เราก็แค่พิสูจน์ว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กับ x เนี่ย มีค่าเท่ากันหรือไม่ แค่นั้นเอง ถ้ามันเท่ากันนั่นก็แสดงว่าสองเส้นนี้ขนานกัน ไปเดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างข้อที่ สองจุดสอง เราจะได้ทำ สองจุดหนึ่ง ได้ อ่ะสองเส้นนี้นะ เขาไม่ได้บอกอะไรมาเลยนะว่าสองเส้นนี้ขนานหรือไม่ขนาน เขาให้มุมมาเฉยๆ อ่ะ เราเจออะไรเอ่ย เราเจอเส้นตัดเส้นหนึ่ง การที่จะพิสูจน์ว่าสองเส้นนี้ขนานกันหรือไม่ เราก็จะเอามุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมาใช้ ก็คือถ้ามุมเนี้ย กับมุมเนี้ย มีขนาดเท่ากัน นั่นแปลว่าเส้นตรงสองเส้นเนี้ยขนานกัน อันดับแรกเราต้องไปหาค่า x ก่อน ในข้อที่หนึ่งเนี่ยใช้วิธีตามประมาณนี้ได้เลยนะ อ่ะอันดับแรกไปหาค่า x ค่า x หายังไงดีอะ ดูก่อนนะ ค่า x อ่ะ ค่า x เราจะหาจากมุมตรงที่เกิดขึ้นบนเส้นตรง พี คิว อ้าว ค่า x เนี่ย หา x จะได้ x เท่ากับ เรารู้อยู่แล้วว่ามุมตรงมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถ้าเราลบมุม หกสิบ ออก แล้วก็ลบมุมนี้ออก เราก็จะได้ค่า x มาถูกไหม เราก็ลบ หกสิบ องศาก่อน ส่วนไอ้มุมนี้มันมีสัญลักษณ์แบบเนี้ย นั่นแปลว่ามุมนี้คือมุมอะไร มุมฉากถูกต้อง มุมฉากมีขนาด เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นเราก็จะลบ หกสิบ องศาออก และก็จะลบ เก้าสิบ องศาออก เราก็จะได้ค่า x มา ค่า x เท่ากับอ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ลบ หกสิบ ลบ เก้าสิบ ได้ลบเท่าไหร่เอ่ย ได้ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้นค่า x ของเรามีขนาด สามสิบ องศา อ้าวเราก็จะได้ค่า x มาแล้ว เท่ากับ สามสิบ องศา อ้าว มันเท่ากับมุมนี้พอดีเลย ดังนั้นเมื่อรังสีมันตัดเส้นตรงทั้งสองเส้นแล้วเนี่ย มุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดเนี่ย มันมีขนาดเท่ากันก็คือ สามสิบ องศา ก็จะสรุปได้เลยว่า เส้นตรง พี คิว ขนานกับ เส้นตรง อาร์ เอส ตามบทนิยาม จบแล้ว แค่นี้เอง ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ต่อไปดูข้อที่สามกัน ข้อที่สามเขาให้อะไรมาเยอะแยะเลยอะ กำหนดให้ดูรูปเอาก็ได้เนาะ กำหนดให้เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี และ ซี ดี ก็ขนานกับเส้นตรง อี เอฟ ด้วย นั่นแสดงว่าสามเส้นนี้ขนานกัน มีเส้นตัดมาให้เราเส้นหนึ่งคือเส้น เอ็กซ์ วาย จงแสดงว่า เอ็ม เอ็น เอ็ม เอ็น คือเส้นนี้เขาไม่มีสัญลักษณ์การขนานมาเลยนะ และโจทย์ก็ไม่ได้บอกด้วยว่าเส้นนี้ขนานกับอะไร จงพิสูจน์ว่าเส้นตรง เอ็ม เอ็น ขนานกับเส้นตรง อี เอฟ ก็คือเส้นนี้ จงพิสูจน์ว่าสองเส้นนี้ขนานกัน การที่มันจะขนานกันได้ ก็ต้องมีมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะต้องมีขนาดเท่ากัน ไป เราไปพิสูจน์กัน อันดับแรกต้องหาค่า x ก่อนว่ามันมีขนาดเท่าไหร่ ครูจะพิสูจน์โดยใช้ค่า x นะ แต่ถ้านักเรียนจะทำค่า y ก็ได้ไม่เป็นไร ตามความอยากเลยอะตามความอยากเลย เราก็ไปหาค่า x กันก่อน ค่า x หายังไง เรารู้อยู่แล้วว่านี่คือมุมตรง มุมตรงมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นค่า x ของเราเนี่ย จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ลบด้วยมุมที่มีอยู่ก็คือ แปดสิบแปด องศา ดังนั้นค่า x ของเราจะมีขนาดเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ แปดสิบแปด ได้ เก้าสิบสอง องศา ดังนั้นค่า x ของเรามีขนาด เก้าสิบสอง องศา อ่ะ เสร็จแล้วได้ค่า x มา เห็นอะไรไหม อันนี้ก็ เก้าสิบสอง องศา อันนี้ก็ เก้าสิบสอง องศา อ้าว มุมเท่ากัน ดังนั้นเมื่อเส้นตรงมันตัดเส้นตรง เอ็ม เอ็น และเส้นตรง อี เอฟ อยู่เนี่ย มุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมันจะมีขนาดเท่ากัน และตอนนี้มันมีขนาดเท่าไหร่ เก้าสิบสอง องศาเท่ากันเลยถูกไหมอ่ะ เก้าสิบสอง องศา ก็จะสรุปได้เลยว่า นั่นคือ เส้นตรง เอ็ม เอ็น ขนานกับเส้นตรง อี เอฟ ตามบทนิยามเลย นักเรียนอาจจะบอกว่าครูมันไม่ใช่มุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัด เนี่ยมันอยู่คนละมุมคล้ายมุมแย้งเลยอ่ะนักเรียนดูดีๆ เก้าสิบสอง องศาที่เราเพิ่งหามาได้อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมอ่ะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ทีนี้หน้าตามันจะเหมือนกันได้จากตรงไหนอ่ะเดี๋ยวมาดู เก้าสิบสอง องศาฝั่งนี้ เมื่อมองไปฝั่งตรงข้าม จะเจอมุมตรงข้ามมุมหนึ่งอ่ะมุมตรงข้ามเนี่ยมันมีคุณสมบัติก็คือ มุมตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากัน แสดงว่ามุมเนี้ยก็จะมีขนาด เก้าสิบสอง องศา เส้นนี้ขนานกับเส้นนี้ ดังนั้น มุมนี้ก็จะมีขนาด เก้าสิบสอง องศาด้วย มันขนานกับเส้นนี้อีก ก็แสดงว่าจะมีขนาด เก้าสิบสอง องศาด้วย และเมื่อกี้เราพิสูจน์ไปแล้วว่า อี เอฟ ขนานกับ เอ็ม เอ็น อ่ะดังนั้นทุกเส้นขนานกัน มุมนี้ก็จะมีขนาด เก้าสิบสอง องศาด้วยเช่นกัน แค่นี้ก็มองออกแล้วเนาะว่ามันเป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดที่มีขนาดเท่ากันได้อย่างไร โอเคนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ